สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระของหลวงปู่ดู่กัน เป็นพระ เหรียญ เนื้อผงที่ถอดพิมพ์มาจาก เหรียญยันดวงเรามาดูเรามาศึกษากันซึ่ง พระพวกนี้ตอนนี้ก็หลังยันดวงก็มีปัญหากันโดนตีเก๊หรืออะไรอย่างนี้ เราจะมาดูเราจะมาศึกษาเปรียบเทียบไปด้วยกันว่าเป็นยังไง ซึ่งพระพวกนี้ผมคัดที่มีอยู่เอามาให้ดูเป็น โดยเลือกมองในแง่ว่า ไม่น่าจะมีปัญหาไม่น่าจะโดนตีเก๊เพราะเลือกพระที่แม่พิมพ์โดนซ่อมมา เราจะมาดูว่าเป็นยังไงซึ่งพระของหลวงปู่ดู่ตามที่ผมเคยพูด เป็นพระที่ ถอดพิมพ์มาจากพระ พูดง่ายๆก็คือเอาพระไปทำ ที่หยอดแล้วมาทำเป็นแม่พิมพ์แล้วไปถอด เอาพระ มาทำเป็นแม่พิมพ์ถอดเป็นยางพาราออกมาอย่างนี้นี่ลักษณะอย่างนี้แต่องค์นี้ก็คือเอาพระที่ชำรุด แล้วไปถอดพิมพ์ซ่อมแล้วไปเป็นแม่พิมพ์ถอดเป็นยางพารามาเราจะมองเห็น จุดที่ซ่อมอย่างนี้ โดยส่วนตัวผมมองคือถ้าเป็นพระเก๊ แต่ก่อนก็คงจะไม่มีการ ทำเป็นพระเก๊แต่หลังจากนี้ที่ผมเอาพระที่ซ่อมแม่พิมพ์ มาดูมาให้ศึกษาและวิเคราะห์ว่าพระแบบนี้เป็นพระแท้ หลังจากนี้อาจจะมีพระที่มองนี้ว่าพระเก๊ที่แม่พิมพ์โดนซ่อม มาก็เป็นไปได้เพราะแต่ก่อนผมไม่ได้เปิดเผยไม่ได้บอกแต่ตอนนี้ก็คือ เราจะหนีคำว่าตีเก๊จากเซียนสายตรง จาก คนที่ มองพระแท้เป็นพระเก๊ได้ยังไงก็เลยมองในเอาพระที่ เริ่มต้นจากพระแม่พิมพ์ที่โดนซ่อม เรามองพระที่หยอดแล้วชำรุดหลวงปู่เอาไปซ่อมแล้วทำเป็นแม่พิมพ์เอาไปเป็นแม่พิมพ์หยอดพระออกมาเราก็จะเห็นรอยซ่อมอย่างนี้พระพวกนี้โดยส่วนตัวผมมองก็คือ ไม่ใช่พระเก๊ เริ่มต้นจากตรงนี้แล้วเราจะดูเปรียบเทียบย้อนหลังไปพระที่ยังไม่ซ่อมแม่พิมพ์อย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษาถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันลักษณะของหลังด้านหลังอย่างนี้ เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกด้านหลังเป็นยังไงอย่างนี้เราก็จะมองเห็นรอยตะไบรอยอะไรต่างๆ คือว่าเป็นพระ ที่ทำออกมาเราไม่รู้ว่า เพราะพวกนี้หลังยันดวง ก็เป็นพระยุคหลังๆแต่ตามข่าวหลวงปู่ก็ไม่ได้ทำพระแล้วแต่ทำไมมีการซ่อมแม่พิมพ์ตรงนี้ก็ยังมีการอยู่ข้อสังกัดไอ้นี่อยู่ เป็นการมองในแง่ว่า พิรุธในตัวผมอยู่ว่าหลวงปู่ช่วงหลังๆไม่ได้ซ่อมแม่พระแล้วไม่ได้หยอดพระแล้วอย่างนี้ ที่เขาพูดกันแต่ทำไม พระมีการซ่อมแม่พิมพ์ตรงนั้นน่ะ มันก็คือหาคนที่ตอบไม่ได้แต่โดยส่วนตัวเรามองในแง่ธรรมชาติในการสร้างพระ หลวงปู่ก็คือ พระแท้ คงไม่มีการซ่อม คงไม่มีการพระเก๊คงไม่มีการซ่อมแม่พิมพ์ก็เลยเอาภาพพวกนี้มาให้ดูมาให้ศึกษาอย่างนี้รอยซ่อมเราก็จะมองเห็น ที่ผมเลือกเอาตรงนี้มาดูมาเริ่มต้น เพื่อให้เราดูเพื่อให้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันว่าพระของหลวงปู่ดู่ มีหลายอย่างมีหลาย ชนิดอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันอย่างนี้ เราเริ่มต้นจากพระที่มองในแง่ว่าที่จะ โดนเขาตีเก๊ ไม่ได้อย่างนี้เอามาดูแต่หลังจากนี้อาจจะมีปัญหา เพราะแต่ก่อนผมก็ไม่ได้บอกว่าอย่างนี้ มีซ่อมแม่พิมพ์นะแต่ด้วย เริ่มต้นจากผมอย่างนี้ผมมีปัญหามากผมก็พยายามหาพระตัวเองที่ ซ่อมแม่พิมพ์มาให้ดูอย่างนี้เหรียญยันดวงเหมือนกันรอยตะไบหยาบ มันก็เป็นตะไบของหลวงปู่ดู่วัดสแก ที่มองในแง่ยุคต้นๆตะไบด้วยบุ้งมีการพูดกันเราดูเปรียบเทียบตรงนี้แต่นี่ เหรียญยันดวงเป็นพระยุค ปลายๆแล้วแต่ทำไมมีแบบนี้ด้วยก็ยังเป็นข้อตำหนิอยู่ เราดูเราวิเคราะห์จาก พระเลยไม่ได้ฟังจากใครเรามาดูนี่รอยซ่อมของพระ ของหลวงปู่ดู่วัดสแกเราจะเห็นรอยซ่อมพระแล้วเอาไปถอดพิมพ์เอาไปเป็นแม่พิมพ์ถอดเป็นแม่พิมพ์ออกมา เราก็จะเห็นรอยซ่อมอย่างนี้ภาพแบบนี้โดยส่วนตัวผมมองคือ ไม่ใช่พระเก๊หรอกเป็นพระแท้ ถ้าพระเก๊ไม่มีการซ่อมแม่พิมพ์อย่างนี้ซึ่งแต่ก่อนเราก็ไม่ผมก็ไม่พูดก็มองนี้ว่า เป็นช่องว่างในการซื้อพระของเราเอาไว้ถ้าเห็นแบบนี้ซื้อเลยไม่ต้องพิจารณาอย่างนี้แต่หลังจากนี้มันก็ต้องพิจารณาแล้วเมื่อเราพูดในแง่ความคิดของเรา รอยตะไบเราจะเห็นรอยตะไบซึ่งเหมือนกับ หลายๆองค์ที่เห็นน่ะแต่ส่วนมากตอนนี้พระแบบนี้จะโดนสายตรงเขาตีเก๊กัน เรามาดูเรามาศึกษาแต่เรามองในแง่ว่า ธรรมชาติของพระ เก๊ มีการเรามองในแง่ว่าแม่พิมพ์มีการซ่อมไหม เราวิเคราะห์ด้วยความ ทางความเป็นจริงนี่แหละแต่เรามองในแง่ว่า พระของหลวงปู่ดูมีการซ่อมแม่พิมพ์อย่างนี้ของเก๊มีการซ่อมไหม เราจะมองเห็นรอยซ่อมของแม่พิมพ์ ก็มองอย่างนี้ว่าถ้าพระหยอดมาสมมุติว่าเป็นฟองอากาศอย่างนี้ หลวงปู่เอาปูนมาป้ายปึ๊บปึ๊บ ป้าย แล้วถอดพิมพ์ออกมาอย่างนี้ เพราะมันก็มีหลายจุดหลายลักษณะอยู่การซ่อมแม่พิมพ์บางครั้งเนี่ย มันก็ วิเคราะห์ยังไม่จบนะเราดูกันถือว่าศึกษาเรียนรู้ด้วยกัน เป็นพระของหลวงปู่ดูวัดสแกยันดวง แม่พิมพ์ซ่อมแม่พิมพ์โดยส่วนตัวผมมองก็คือถ้าเป็นพระเก๊ไม่มีการซ่อมแม่พิมพ์อย่างนี้แต่หลังจากนี้ มันก็พูดยากด้วยมีเงินมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย จากที่เราบอกไม่มีไม่มี มันก็อาจจะมีก็เป็นไปได้ ก็ให้ระวังเพราะแต่ก่อนพวกนี้เป็นจุดที่ผมบอกว่าเป็นจุดที่ผมกลัวผมไม่พูด แต่เมื่อพระมีปัญหาเราต้องการแย้งต้องการให้ดูพิจารณา ด้วยความรู้ที่เรามีให้ทุกคนใช้ความรู้เล่นจากความรู้ของเรามี ว่าเป็นยังไงของแท้ แม่พิมพ์ ของเก๊แม่พิมพ์โดนซ่อมมีไหมอย่างนี้เราดูความเป็นจริงธรรมชาติคนปลอม ต้องปลอมพระที่ขายได้ ถ้าปลอมมาขายไม่ได้ไม่สวยจะปลอมไหมเรามาวิเคราะห์มาดูกันเป็นพระของหลวงปู่ดูวัดสแกยันดวง เป็นบล็อกที่ซ่อมแม่พิมพ์ เลือกคัดออกมาให้ดูให้ศึกษามองด้วย ตาตัวเองพิจารณาว่าของแท้ ที่แม่พิมพ์โดนซ่อมอย่างนี้ เรามองในแง่ย้อนหลังถ้าแม่พิมพ์ถ้าเป็นของเก๊แม่พิมพ์ ไม่น่าจะโดนซ่อมแต่จริงๆแล้วพวกนี้องค์อย่างนี้ มองในแง่ว่า เราจะเห็นพระธาตุอีก ลักษณะของพระธาตุแต่มันจะมองยากหน่อยแต่ถ้าเข้ากล้องเราก็จะเห็น ถ้าแบบนี้มองอย่างนี้ว่าเข้ากล้องผมก็ไม่อยากให้เข้าเพราะเข้าหลายๆครั้งไม่สำเร็จอย่างนี้ เราดูเราศึกษาด้วยกันองค์นี้จะมีพระธาตุลักษณะอย่างนี้ถ้าเป็นของเก๊ เรามองในแง่ธรรมชาติความเป็นจริงถ้าของเก๊เขาทำต้องเรียนแบบให้สวยที่สุดเพื่อที่จะขายได้ทำมาอย่างนี้ ไม่สวย เขาก็คงไม่ทำมาแต่เรามองอย่างนี้ว่า ธรรมชาติบอกนี้แหละเป็นพระแท้ของหลวงปู่ดูมองในแง่ว่าถ้าทำมาไม่สวยหลวงปู่ไม่ทำลายพระอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษาน่าจะเป็นของจริงอย่างนี้ เรามองธรรมชาติเข้ามาด้วย ไม่ใช่บอกว่าต้องเป็นพิมพ์เท่านั้นอย่างนี้ ผิดพิมพ์ไม่ใช่ไม่ถูก ตีเกไว้ก่อนอย่างนี้เราดูเพราะตอนนี้พระของหลวงปู่ดูจะมีปัญหาพวกนี้ผมเลยมามอง ทำยังไงคนจะเป็นพระหลวงปู่ดูกันเยอะๆศึกษากันเยอะๆก็เลยมาเอาพระที่ตัวเองคิดว่าแท้นั่นแหละมาสอนกันทั่วโลกไปเลยมาให้ดูให้พิจารณากันไปทั่วโลกไปเลย ถ้าให้ดูพระเก มันก็อายกันไปทั่วโลกนั่นแหละ เรามาดูเรามาศึกษาแต่ปัญหาก็คือบางอย่าง มันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบอกจุดที่เรากลัว โอกาสที่เราเขาทำมา ขายให้เรามันก็มีหลายๆจุดผมก็ไม่พูดมองอย่างนี้ว่าให้คนรู้ ดูเป็นแนวทางเราหาตัวอย่างมาดูพิจารณาให้รอบคอบด้วยตัวเองทุกคน บรรลุนิติภาวะแล้วอย่าเชื่อผมให้ดูพิจารณานี่เป็นการสร้างตัวตนของผมให้มีค่าให้มีราคาสำหรับหลวงปู่ดู พอเก็บไว้แต่ก่อนนี่ไม่ได้เล่นแสงเล่นอะไรกับเขา หลายๆอย่าง ผมมองคือของแท้นี่แหละโดนเสียนตีเก มันก็จะเหมือนสมเด็จวัดระฆังวัดบางขุนพรหมอย่างนี้ มันไม่ใช่โดยส่วนตัวผมมองความคิด ไม่ใช่มีห้าพิมพ์ที่เขาเล่นกันหรอก ก็เลยมองในแง่ว่ากันไว้ก่อนคนที่ทันหลวงปู่ยังพอมี สามารถหาได้หาความรู้จากเขา หาข้อมูลจากเขาหลายๆตัวผมก็ไม่อยากบอก เพราะนั่นมันก็คือเป็นจุดที่ผมตามวไปขอแบ่งพระเข้ามา เหมือนกัน ให้หาเอาเอง พอบางครั้งผมหามาอย่างนี้เอามาขายผมก็ต้องบวกกำไร ถ้าคนไหนเห็นจากต้นขั้ว ก็จะได้ซื้อถูก ตัดส่วนนั้นออกไป ให้หาหรืออะไรอย่างนี้เราดูมองอย่างนี้ว่าพระหลายๆองค์ผมเห็นอยู่ตั้งนาน ก็มองอย่างนี้ว่าเงินเราไม่มีไม่เหมือนพ่อค้าเขา เฝ้าไว้ ไม่พูดให้คนอื่นรู้อย่างนี้ให้เขามาแย่งซื้อจุดที่เราซื้อของ เพราะพระบางครั้งเราเป็น คนไม่ได้ขายพระซื้อมาขายไปกำไรไปซื้อพระใหม่ เราเก็บ เราอยากได้องค์ใหม่เก็บเงินซื้อใหม่ อย่างนี้ เห็นพระไว้แล้ว ปิดให้มิดที่สุด เพื่อที่จะเก็บเงินเอาไปซื้อใหม่ มองในแง่ว่ามันก็ mindset ตรงนี้มันอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นเขา เห็นของแล้ว ซื้อไม่ได้เอาไปขายเก็บเงินใหม่เอาไปซื้อไม่ใช่ขายทรัพย์ขายของไปซื้อ แล้วเอามาขายถ้าขายไม่ได้ล่ะ มันเสี่ยง ก็สู้ดีอ้าวซื้อมา ดูพิจารณา แล้วมองไว้เก็บเงิน แล้วค่อยเอาไปซื้อใหม่ นี่คือ mindset ของผมนักสะสมเก็บก่อนที่คนอื่นจะเห็นคุณค่า ถึงได้มีบางครั้งก็มีของเยอะกว่าคนอื่นเขา มันไม่เหมือนพ่อค้าเขาซื้อมาแล้วขายไม่ได้ เงินจม การโตของเงินทุน ช้ากว่าคนอื่นเขาอย่างนี้แต่เรามองนี่ว่าซื้อถูกขายแพง องค์ต่อไปซื้อแพงกว่าเดิม ถ้าเรามองเอ้ยแบบนั้นมันทำทำไมเหนื่อยทำไม เพราะสมัยก่อนก็เจอเหมือนกัน ซื้อคนนี้ ขายซื้อมา200ขาย250ไปใหม่300อ้าว50ที่เป็นกำไร แทนที่เราจะกินจะใช้บ้าง ไม่ใช่ แถมต้องหาเงินมาเพิ่มอีก50 บาท ไปซื้ออย่างนั้นเพิ่ม โดยส่วนตัวผมมองคือผมไม่ทำไง มองอย่างนี้แล้วมาสนับสนุนด้วยซื้อถูกขายแพง ซื้อต้องถูกกว่าขายไม่ใช่ซื้อแพงกว่าขายหาเงินมาเติม เราไม่ใช่พ่อค้าไม่ใช่นักปั่น ไม่อยากให้พระของหลวงปู่แพง อยากให้หลวงปู่ พระดีๆของดีๆหลายๆคนใช้คนไม่มีกำลังคนไม่มีเงิน ได้ใช้ของดีในราคาที่ถูก โดยส่วนตัวหมายเสร็จผมเป็นอย่างนี้ มันอาจจะแตกต่างกันกับวงการพระแต่ตอนนี้ ของแท้โดนตีเก๊ ก็เลยเอาออกมาให้ดูว่าอย่างนี้ซ่อมแม่พิมพ์ แม่พิมพ์โดนซ่อมพระเก๊ไม่น่าจะมี ให้ทุกคนพิจารณาเอาเองดูละความแตกต่างของด้านหลัง พิมพ์ถูกเล่นพิมพ์ถูกต้องด้านหลังไม่เหมือนกัน เรามองความธรรมชาติของพระของหลวงปู่ดู่วัดสแก เราดูเอกลักษณ์ดูธรรมชาติของพระว่าเป็นยังไง เป็นยังไงอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้มีความแตกต่างมีอะไรหลายๆอย่างถ้าหยอดพิมพ์ จะให้เป๊ะๆเป็นเหรียญปั๊ม มันเป็นไปไม่ได้เราดูธรรมชาติดูความเป็นจริง